จงระวังดุอาของผู้ที่ถูกอธรรม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า จงระวังดุอาของผู้ที่ถูกอธรรม เพราะไม่มีอะไรขวางกั้น ระหว่างเขากับอัลเลาะห์ เรามักจะไปนึกถึงการอธรรมใหญ่ๆ เช่นการกดขี่ข่มเหง การทำร้ายการทารุณ แต่ลืมนึกไปว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่นการส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นั่นคือการอธรรมอย่างหนึ่ง การใส่รองเท้าคนอื่นตอนไปมัสยิด โดยไม่ได้บอกเจ้าของ แล้วไปเอาน้ำละหมาดจนเปียก โดยที่รองเท้านั้นอาจโดนน้ำไม่ได้ นั่นคือการอธรรม การทิ้งขยะที่มีกลิ่นเหม็นในที่ของตัวเอง แต่กลิ่นโชยไปเดือดร้อนบ้านข้างๆ นั่นคือการอธรรม การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงไก่ แล้วไปขี้ไปกัดกินต้นไม้คนอื่น นั่นคือการอธรรม การคายหมากฝรั่งในที่สาธารณะ แล้วไปติดรองเท้าเสื้อผ้าคนอื่น นั่นคือการอธรรม การไม่รักษาความสะอาดของส่วนรวม ที่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใช้ต่อนั่นคือการอธรรม เหล่านี้ต้องระวังทั้งหมด เพราะดูอาพวกเขาคือดูอาในฐานะผู้ถูกอธรรม อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เพราะการสร้างความเดือดร้อนเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ จะนำไปสู่การอธรรมในสิ่งใหญ่ๆ เนื้อหาบทความเผยแพร่ความดีนาซีรุ่นคอย อันฮัมดุลิลละ หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้เราทุกคน อินชาอัลลอฮ์